ตอนพิเศษ1เวลาล่วงเลยมานานหลังเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้น จะว่าเป็นอุบัติเหตุก็ไม่เชิง ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อจะดีกว่า อดีตราชินีแห่งวงการบันเทิงอย่างกู้เซียง กระโดดตึกฆ่าตัวตายที่โรงพยาบาลในวันแต่งงานของเฉียวอิ่งฉิงและเหลียงจี้ เรื่องนี้สร้างความแตกตื่นและสั่นสะเทือนวงการอย่างมาก หญิงสาวที่เคยมีชื่อเสียงตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ปลุกกระแสความสนใจในฐานะของดาราที่หมดประโยชน์ทางธุรกิจ สื่อมวลชนกลับมาให้ความสนใจเธออีกครั้ง หนังสือพิมพ์ทุกสำนักต่างพาดหัวข่าวใหญ่เกี่ยวกับเธอ อาจเพราะกู้เซียงรู้นิสัยของสื่อมวลชนและคนดูเป็นอย่างดี การตายคือวิธีคลาสสิกที่จะทำให้หลายคนอภัยในความผิดพลาดของเธอได้ ก่อนหน้านี้กู้เซียงเป็นคนตรงไปตรงมา ยอมหักไม่ยอมงอ ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ของเหลียงจี้กับเฉียวอิ่งฉิง อย่างน้อยการตายในครั้งนี้จะทำให้หลายคนฉุกคิด และลุกขึ้นเป็นกระบอกเสียงเล็กๆแทนเธอ ภาพยนตร์ที่กู้เซียงเคยแสดงถูกนำมาฉายซ้ำอีกครั้ง ทุกคนต่างคิดถึงดาราผู้มีจิตวิญญาณในการแสดงโดยแท้จริง คู่ผัวเมียข้าวใหม่ปลามันเริ่มถูกตำหนิ ผู้จัดการส่วนตัวคนแรกของกู้เซียง เอาข่าวด้านลบของเหลียงจี้มาเปิดโปง รวมถึงความจริงเรื่องที่เธอเป็นโรคซึมเศร้า พ่อและน้องชายของกู้เซียงพยายามหาหลักฐานมาแก้แค้นแทนลูกสาว แม้ว่าพลังของพวกเขาจะน้อยนิด แต่เมื่อรังควานไม่เลิกก็ทำให้อีกฝ่ายลำบากไม่น้อย เข้าสู่ปีที่3ของการจัดงานเพื่อรำลึกถึงกู้เซียง ในโทรทัศน์มีการฉายภาพยนตร์ซึ่งเป็นผลงานในอดีตของเธอ ในเวยป๋อมีแต่คำไว้อาลัย การอยู่และการตายช่างให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างและน่าขันเหลือเกิน เฉียวอิ่งฉิงปิดโทรทัศน์แล้วโยนรีโมทลงพื้นอย่างแรง เพียง3 ปี รูปโฉมของเธอทรุดโทรมลงมาก ไม่ได้สวยสดงดงามเหมือนที่ผ่านมา เสน่ห์ของผู้หญิงขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตา เมื่อโทรมเร็วก็ไม่ต่างจากดอกไม้ที่โรยลาและหมดค่า นิตยสารบันเทิงรายวันที่วางอยู่บนโต๊ะ พาดหัวข่าวเรื่องความสัมพันธ์ลับๆของเฉียวอิ่งฉิงกับหลี่ซั่ว ยังมีหลักฐานมัดตัวซึ่งเป็นภาพถ่ายของพวกเขาขณะกอดจูบอย่างเร่าร้อนในรถอีกด้วย หากเป็นเมื่อก่อนคงไม่เป็นไร เพราะทั้งคู่คือสามีภรรยากัน แต่ตอนนี้เธอเป็นภรรยาของเหลียงจี้แล้ว ก็แปลว่ากำลังคบชู้อยู่กับหลี่ซั่ว สำหรับดาราหญิงการเล่นชู้คือเรื่องใหญ่ที่สามารถดับอนาคตในวงการบันเทิงได้ ซึ่งเฉียวอิ่งฉิงกำลังได้รับผลกระทบนั้น อย่างน้อยทุกอีเวนต์ก็ยกเลิกสัญญากับเธอแล้ว ตลอด3 ปีที่ผ่านมาเฉียวอิ่งฉิงไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองปรารถนา ตอนแรกเธอแค่ต้องการตำแหน่งในวงการ มีเหลียงจี้ซึ่งหน้าที่การงานมั่นคงเป็นสามี เพื่อจะได้เพิ่มฐานแฟนคลับและกอบโกยรายได้จากกระแสนี้ ส่วนหลี่ซั่วก็ได้เมียใหม่ที่สาวและสวยกว่า การเลิกราของพวกเขาจึงไม่มีใครเสียผลประโยชน์ เธอคิดว่างานของตัวเองจะรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ แต่ข่าวการตายของกู้เซียงในวันแต่งงานกลับทำลายทุกอย่าง คนในวงการบันเทิงต่างมองว่าเธอกับเหลียงจี้ทำเกินไป ส่วนคนนอกวงการก็ไม่มีใครเข้าข้างพวกเขาอย่างแน่นอน ยังมีพ่อของกู้เซียงและอดีตผู้จัดการส่วนตัวที่ร่วมมือกันโจมตีทั้งสองอีก สิ่งมีค่าที่สุดในวงการบันเทิงคือเวลา เฉียวอิ่งฉิงไม่ใช่คนที่ยิ่งแก่ยิ่งดูสง่า แต่ละปีมีดาราหน้าใหม่ผุดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งคนที่มีความสามารถและคนที่มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู เมื่อมีคนหน้าตาดีเกลื่อนวงการ ความโด่งดังของเฉียวอิ่งฉิงก็ค่อยๆจางหายไป ยิ่งเธอถนัดใช้เต้าไต่มากกว่าฝีมือ ก็ยิ่งไม่สามารถซื้อใจคนดูได้ อนาคตในวงการบันเทิงของเธอเริ่มน่าเป็นห่วง สิ่งที่ทำให้กระวนกระวายไปกว่านั้นคือ รอยร้าวในความสัมพันธ์กับเหลียงจี้ ประการแรกพ่อแม่ของเหลียงจี้เป็นคนอนุรักษ์นิยม พวกเขาอยากให้เธอเป็นแม่บ้านเต็มตัว ไม่ต้องการให้ทำงานในวงการบันเทิงอีก เรื่องนี้ทำให้เหลียงจี้กับเฉียวอิ่งฉิงทะเลาะกันบ่อยครั้ง ตอนแรกเหลียงจี้เลือกที่จะปกป้องเธอ แต่นานวันเข้าเขาก็เริ่มรำคาญ ประการที่สองอายุที่เพิ่มขึ้นของเหลียงจี้เย้ายวนและดึงดูดหมู่ภมร เมื่อก่อนเฉียวอิ่งฉิงไม่นึกถือสา เพราะเธอก็คือหนึ่งในหมู่ภมรเหล่านั้น แต่เมื่อได้กลายเป็นภรรยาของเขา ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของสามีกับสาวๆเหล่านั้นก็ทำเอาเธอจิตตก พวกเขาทะเลาะกันทุก3 วัน 5 วัน พอรู้ข่าวหลี่ซั่วก็นัดเธอออกมาเพื่อรำลึกความหลัง ส่วนเธอก็อยากให้เขาช่วยหางานดีๆให้ แต่กลับถูกปาปารัสซี่แอบถ่ายและแชร์ไปทั่วทุกหนแห่ง แถลงข่าวยังไงก็คงล้างมลทินไม่หมด เหลียงจี้เดินเข้าบ้านด้วยสีหน้าเย็นชาไม่พูดแม้แต่คำเดียว เฉียวอิ่งฉิงกัดริมฝีปากด้วยความประหม่าก่อนจะเดินตามอีกฝ่ายเข้าไปในห้อง เพียงก้าวเท้าเข้าไปเธอก็ได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงจากเสื้อคลุมที่สามีพาดไว้บนพนักเก้าอี้ ไปมีอะไรกับนางสารเลวอีกแล้วใช่ไหม เฉียวอิ่งฉิงแผดเสียงดังลั่น เหลียงจี้ปลายตามองภรรยาด้วยความรังเกียจ มีสิทธิ์อะไรมาถาม เป็นผู้หญิงสารเลวเหมือนกันยังจะกล้าด่าคนอื่นอีก เขาเดือดดาลไม่น้อย เพราะการเป็นบุคคลสาธารณะทำให้ถูกจับตามองตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปไหนทำอะไร เหลียงจี้มักจะถูกมองด้วยแววตาสมเพชตลอด ทุกคนต่างรู้ว่าเขาถูกเฉียวอิ่งฉิงสวมเขา ไม่ว่าผู้ชายคนไหนก็คงทำใจยอมรับไม่ได้ ในเมื่อคุณออกไปมั่วข้างนอกได้ ทำไมฉันจะทำไม่ได้ เฉียวอิ่งฉิงตอบกลับ เหลียงจี้เค้นเสียงหัวเราะ เพราะไม่รู้จะทำยังไงกับผู้หญิงตรงหน้า เธอเคยอ่อนโยน ใจดี สง่างาม และวางตัวเป็นกันเอง ทว่าหลังแต่งงานได้3 ปี ทุกอย่างในตัวก็ค่อยๆลดน้อยลง แท้จริงเฉียวอิ่งฉิงเป็นคนเกรี้ยวกราด เสแสร้ง จอมปลอม ไร้ความปราณี เขาเหนื่อยใจมากขึ้นทุกวัน แต่ก็ได้แค่กัดฟันอดทน ก่อนหน้านี้ยอมแต่งงานกับมันเพื่อให้ได้งาน เหลียงจี้เอ่ยเสียงเย็น แล้วตอนนี้ยังต้องการอะไรอีก สิ่งที่คุณอยากได้ผมให้ไม่ได้หรือ หรือมันช่วยให้ปีนได้สูงกว่า คนอย่างหลี่ซั่วไม่ต้องพูดถึงหน้าตา การศึกษาหรือข้อดีอย่างอื่น เพราะทุกคนที่เข้าหาเขาต้องการแค่ผลประโยชน์ทางธุรกิจเท่านั้น ด้วยความเย่อหยิ่งทะนงตนของเหลียงจี้ทำให้ไม่อาจยอมรับสิ่งที่เฉียวอิ่งฉิงทำได้ เขาเหมือนถูกเหยียบหน้าอย่างแรงจึงด่ากราดอย่างอดรนทนไม่ได้ นอกจากทะเลาะกับพ่อแม่ผมใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายคุณทำอะไรเป็นอีกไหม วันๆเอาแต่ทำเรื่องไร้สาระ ไม่รู้อะไรบังตาผม ผมถึงคว้าคุณมาเป็นเมีย เหลียงจี้ เฉียวอิ่งฉิงตวาดลั่น พูดเอาดีเข้าตัว หน้าไม่อาย โง่มาตามตื้อฉันเอง ตอนนี้มาทำเป็นโยนขี้ให้ ที่นางกู้เซียงมันตายก็เพราะคุณนั่นแหละ คุณ เหลียงจี้ตวาดกลับ เพราะคำพูดของอีกฝ่ายเหมือนสาดเกลือลงบนแผลในใจเขา มนุษย์เราคล้ายกันอยู่อย่าง มักจะนึกเสียดายสิ่งที่สูญเสียไปในภายหลัง ทว่าตอนมีกลับไม่รักษา หลังกู้เซียงตาย นอกจากความตกใจเขาก็ไม่รู้สึกอะไรอีก เพราะกำลังอยู่ในช่วงข้าวใหม่ปลามันและไม่คิดว่าผู้หญิงอีกคนจะยอมสละชีวิตเพื่อแก้แค้นเขา ตอนแรกเหลียงจี้พยายามทำใจให้ชินที่เฉียวอิ่งฉิงไม่ทำกับข้าวไม่รอกินข้าว แล้วไม่นึกถึงใจเขาก่อนเหมือนอย่างกู้เซียง นานวันเข้าคนที่ถูกสลัดทิ้งอย่างไม่เห็นคุณค่ากลับค่อยๆปรากฏความสัมพันธ์ ในวันที่สายเกินไป ทุกครั้งที่พวกเขาทะเลาะกัน เหลียงจี้จะนึกถึงความดีของกู้เซียงตลอด สุดท้ายจึงเข้าใจว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการทำให้อีกฝ่ายนึกเสียใจในภายหลัง พอเห็นว่าเหลียงจี้ไม่ตอบโต้ เฉียวอิ่งฉิงก็ยิ่งโมโหมากขึ้นไปอีก เธอพุ่งตัวเข้าไปตบตีเขาด้วยโทสะ รูปคู่ที่เธอตั้งไว้บนโต๊ะถูกปัดจนแตกกระจาย ในห้องทำงานของสำนักข่าวบันเทิงรายวัน ชายหนุ่มผมหยิกนั่งอยู่ในตำแหน่งบรรณาธิการหลัก พูดคุยเกี่ยวกับเอกสารที่ชายอีกคนยื่นให้ ข้อมูลเปิดโปงรอบต่อไปเตรียมพร้อมหมดแล้ว อยากบอกทางนั้นให้รู้ก่อนไหม ไม่ต้องหรอก ลงมือแบบไม่ทันให้ตั้งตัวดีที่สุด ชายหนุ่มผมหยิกตอบ แม้ชายอีกคนจะไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูด แต่ก็พยักหน้ารับคำโดยดี กระทั่งอีกฝ่ายออกจากห้องไป นักข่าวฝึกหัดที่ยืนอยู่ข้างๆ ชายหนุ่มผมหยิกก็ถามด้วยความสงสัย ทำไมรอบนี้ลูกพี่ถึงเกาะติดข่าวของเหลียงจี้กับเฉียวอิ่งฉิงเป็นพิเศษ ข่าวของพวกเขาก่อนหน้านี้ก็ใหญ่เหมือนกันไม่เห็นจะใส่ใจขนาดนี้เลย คนอื่นๆในที่ทำงานบอกว่าลูกพี่น่ะเพี้ยนไปแล้ว เขาโน้มตัวเข้าใกล้แล้วกระซิบที่ข้างหูของชายหนุ่มผมหยิก ไม่เท่ากับเป็นการหาเรื่องสองคนนั้นหรอ ชายหนุ่มผมหยิกผลักศีรษะของอีกฝ่ายออกแล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เวลางานอย่าพูดเรื่องไร้สาระ นักข่าวฝึกหัดแลบลิ้นแก้เก้อก่อนจะจัดการกับเอกสารบนโต๊ะโดยไม่พูดอะไรอีก จู่ๆชายหนุ่มผมหยิกก็ถอนหายใจแล้วพูดลอยๆขึ้นว่า ฉันไม่ได้จะหาเรื่องพวกเขา ฉันแค่จะแก้แค้นแทนกู้เซียง กู้เซียง นักข่าวฝึกหัดนิ่งไปเล็กน้อย ลูกพี่หมายถึงดาราที่พวกเราเพิ่งไปงานรำลึกในวันนั้นน่ะเหรอ ใช่ ชายหนุ่มผมหยิกยิ้ม 3 ปีแล้วไวจัง ลูกพี่คิดว่าเธอถูกกลั่นแกล้งเหรอ นักข่าวฝึกหัดถามด้วยความสงสัย ข่าวลือมากมายถูกเปิดเผยหลังจากที่เธอฆ่าตัวตาย แต่ก็ไม่ได้สร้างความสั่นสะเทือนเท่าไหร่ ตอนนี้ลูกพี่คิดจะเอาข่าวเสียหายของเหลียงจี้มาเปิดโปง แสดงว่ารู้ข่าววงในมาใช่ไหม ชายหนุ่มผมหยิกส่ายหน้า ไม่มีข่าววงในหรอก ฉันรู้แค่ว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ ในปีนั้นเขาได้เป็นนักข่าวฝึกหัดเหมือนอย่างเด็กคนนี้ เมื่อไม่มีพรสวรรค์ในสายงานข่าว แม้จะฝึกงานอยู่นานก็ไม่ก้าวหน้าเหมือนคนอื่นๆ รุ่นพี่ในที่ทำงานต่างดูถูกและมักจะแกล้งเขาเป็นประจำ มีอยู่ครั้งหนึ่งเด็กหนุ่มผมหยิกในตอนนั้นอุตส่าห์ได้รับโอกาสให้ไปสัมภาษณ์ดาราชื่อดัง แต่กลับเกิดเหตุไม่คาดฝันทำให้ผู้จัดการส่วนตัวของดาราดังไล่เขากลับ ซึ่งการที่นักข่าวฝึกหัดไปสัมภาษณ์แล้วไม่ได้บทสัมภาษณ์กลับมา อาจทำให้บรรดาหัวหน้าไม่พอใจ กู้เซียงเพิ่งจะได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่แห่งปี มีชื่อเสียงกว่าดาราดังที่เขาจะสัมภาษณ์เสียอีก แต่จากที่เคยได้ข่าว เธอคือคนอารมณ์ร้อน เย่อหยิ่งและทะนงตน พอเห็นกู้เซียงเดินมาเด็กหนุ่มผมหยิกจึงตกใจจนมือไม้สั่น คุณเป็นใครที่นี่ไม่อนุญาตให้นักข่าวเข้ามานะ ผมมาสัมภาษณ์ครับ เขาตอบเสียงสั่นจากสำนักข่าวบันเทิงรายวัน ทำไมไม่เข้าไปข้างในล่ะคะ กู้เซียงถามต่อ พอเห็นว่าเขาไม่ตอบจึงมองประตูที่ปิดสนิทแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ทรงผมคุณเท่มากเลย สัมภาษณ์ฉันแทนก็ได้นะ เด็กหนุ่มผมหยิกจำวินาทีนั้นได้ขึ้นใจ หญิงสาวตรงหน้ามีรอยยิ้มที่อ่อนโยนและใสซื่อ เป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอกับเธอ แต่เปลี่ยนไปด้วยความประทับใจตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ด้วยความช่วยเหลือของกู้เซียง การสัมภาษณ์ครั้งแรกของเขาผ่านไปได้ด้วยดี ตั้งแต่นั้นมาหน้าที่การงานของเด็กหนุ่มผมหยิกก็ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ความสามารถที่เป็นที่ประจักษ์กระทั่งได้นั่งในตำแหน่งบรรณาธิการนิตยสารบันเทิงรายวัน เขาอยากหาโอกาสสัมภาษณ์กู้เซียงอีกสักครั้ง เพราะอีกฝ่ายช่วยให้เขากลายเป็นคนที่มีความกล้าและมั่นใจโดยไม่รู้ตัว น่าเสียดายที่เธอจากไปไวเหลือเกิน ชายหนุ่มผมหยิกได้แต่ครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ กว่าคนเราจะมีวาสนาได้พบกันไม่ใช่เรื่องง่าย ครั้งนั้นเขาติดหนี้บุญคุณเธอจึงอยากตอบแทนด้วยการแก้แค้นเหลียงจี้และเฉียวอิ่งฉิง ที่หน้าหลุมศพบรรดาแฟนคลับนำดอกไม้มาร่วมไว้อาลัย เนื่องจากผ่านมา3 ปีแล้ว คนที่ยังอยู่จึงเป็นคนที่รักกู้เซียงจากใจจริง หญิงสาวคนแรกที่วางดอกไม้ทำงานอยู่ในเมืองหลวง เธอสวมเสื้อผ้าสีสันฉูดฉาด แต่ใบหน้ากลับเศร้าหมอง ขอให้คุณมีแต่ความสุขในภพหน้า อย่าได้เอาความทุกข์ใดติดตัวไปด้วย เธอพึมพำ เมื่อคนกลุ่มใหญ่จากไป หญิงสาวอีกคนที่มาด้วยก็ถามขึ้น ทำไมถึงชอบกู้เซียงขนาดนี้ ฉันชอบคนหน้าตาดี ตู้หยูตอบยียวน ครั้งแรกที่ได้เห็นเธอแสดงหนัง ฉันก็รู้สึกชอบแล้ว เสียดายที่ออกจากวงการเร็วเกินไป แถมยังถูกชายโฉดหญิงชั่วทำร้ายจิตใจจนคิดสั้นอีก ถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นก่อน เธออาจดังไปไกลถึงต่างประเทศได้ อย่าคิดมากเลย คู่นั้นก็กำลังถูกข่าวเสียหายเล่นงานอยู่ไม่ใช่เหรอ เธอพูดปลอบ สมน้ำหน้าพวกมัน ตู้อยู่ทำหน้าสะใจ ถ้าถูกไล่ออกจากวงการบันเทิงวันไหน ฉันจะเปิดไวน์ฉลองให้หนำใจไปเลย ขณะกำลังสนทนากันอยู่ คู่สามีภรรยาและเด็กหนุ่มคนหนึ่งก็เดินตรงมาที่พวกเขา ผู้เป็นสามีมีสีหน้าอิดโรยอ่อนล้า ภรรยาจะดูดีกว่าหน่อย ส่วนชายหนุ่มที่มาด้วยมีสีหน้าหน้าหม่นหมองและเจ็บปวดอย่างเห็นได้ชัด ทั้งสามเดินเรียงกันมา ตู้อยู่เหลือบมองใบหน้าด้านข้างของชายหนุ่มคนนั้นแล้วก็มีอันต้องชะงักไป มองอะไรน่ะ เพื่อนสาวที่มาถามด้วย ไม่มีอะไรหรอกไปกันเถอะ ตู้อยู่แอบคิดไปตลอดทาง กับว่าชายหนุ่มที่เดินผ่านช่างละม้ายคล้ายคลึงกับกู้เซียงเหลือเกิน หน้าสถานที่จัดงานถางลุยมองชายหนุ่มที่กำลังสูบบุหรี่ด้วยใบหน้ากึ่งยิ้มกึ่งบึ้ง ไหนๆก็มาแล้วเข้าไปจุดธูปหน่อยดีไหม นายอยากไปเหรอ เขาถามกลับ ฉันไม่ได้อยากไป แต่คิดว่านายอยากไป ถางลุยขมวดคิ้วมองอีกฝ่าย ตอนมีข่าวว่ากู้เซียงฆ่าตัวตาย ทำไมนายถึงออกโรงปกป้องเธอ ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างคนขับหันมาตอบด้วยสีหน้าราบเรียบ ต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ ต้องมีสิ ถางลุยทำหน้าจริงจัง แม้กู้เซียงจะจากไป3 ปีแล้ว แต่ถางลุยไม่เคยลืม วันที่เธอกระโดดตึกฆ่าตัวตาย มีนักข่าวมาสัมภาษณ์จางหยาน แล้วจงใจหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาถาม คุณจางมีความเห็นยังไงเรื่องที่คุณกู้กระโดดตึกฆ่าตัวตายคะ คำตอบของจางหยานเหนือความคาดหมายของทุกคน น่าเสียดายมากครับ ความสามารถของเธอไม่น่าหยุดเพียงเท่านี้ และชีวิตของเธอก็ไม่ควรหยุดเพียงเท่านี้เช่นกัน แค่ประโยคเดียวก็บอกได้แล้วว่าเขาอยู่ข้างใคร จางหยานค่อนข้างมีอิทธิพลกับแฟนคลับ คำพูดของเขาในวันนั้นผลักดันให้ใครหลายๆคนออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของกู้เซียง เหลียงจี้กับเฉียวอิ่งฉิงจึงตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขา แต่จางหยานไม่ได้ใส่ใจ หากจะบอกว่าเขาพูดไปตามมารยาท เช่นนี้การที่จางหยานเข้าร่วมกับตระกูลกู้ เสนอตัวให้การช่วยเหลือกู้ฉางชุนทุกอย่าง คือเครื่องยืนยันว่าเขาใส่ใจกับเรื่องนี้ เธอเป็นคนมีความสามารถมาก ถ้าไม่อับจนหนทางคงไม่ทำแบบนี้ แววตาของจางหยานเปลี่ยนไปเล็กน้อย ฉันรู้สึกสงสารเธอจับใจ ทางลุ่ยถอนหายใจเบาๆ เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าเพื่อนรักจะตอบแบบนี้ แต่เขาก็เข้าใจอีกฝ่ายคงคิดถึงแม่บังเกิดเกล้า ดาราสาวมากความสามารถที่มีชื่อเสียงแต่อายุสั้น ไม่ก็เป็นความสงสารส่วนตัว จึงยินดีที่จะยื่นมือเข้าช่วย หลังสลัดความคิดเลื่อยเปื่อยทิ้งไปได้ ถางลุ่ยก็เสนอขึ้นว่า นายเอาดอกไม้ไปเคารพศพหน่อยแล้วกัน เธอจะได้รู้ว่ามีคนหวังดีอยู่อีกคน ไม่แน่ว่าชาติหน้าอาจจะได้เกิดมาตอบแทนนายตามหลักกฎแห่งกรรมของศาสนาพุทธไง จางหยานดับบุหรี่ในมือ กรรมเกิดจากผลของการกระทำสินะ แน่นอนอยู่แล้ว ถางลุ่ยยักไหล่ ช่างเถอะ จางหยานสวมแว่นตาดำแล้วเดินนำหน้าไปกันเถอะ ดอกเบญจมาศที่วางอยู่หน้าหลุมศพ พลิ้วไหวตามแรงลมอย่างแผ่วเบา กลีบดอกที่เบ่งบานวางทับกันอยู่บนแผ่นศิลาที่มีรูปของสาวสวยคนหนึ่งติดอยู่ จบตอนค่ะ